สิบสี่ เมษายน วันครอบครัว สืบเนื่องจากคนไทยสมัยก่อนจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ลักษณะเป็นครอบครัวขยาย ประกอบด้วย พ่อ แม่ พี่ น้อง ญาติ รวมกันอยู่ในบริเวณบ้านเดียวกัน ความใหญ่และความเล็กของบ้านขึ้นอยู่กับจำนวนคน และต่อเติมขนาดของบ้านเรื่อยไปตามจำนวนคนที่เพิ่มขึ้น เมื่อถึงช่วงเทศกาลก็จะทำข้าวของอาหารไปทำบุญกันที่วัดใกล้บ้าน ญาติพี่น้องก็จะเข้ามาร่วมมือช่วยเหลือกันทำกับข้าว อาหารที่เหลือก็จะแบ่งปันแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านใกล้เคียง แต่ด้วยวิถีชีวิตของครอบครัวในสังคมไทยปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก สมาชิกในครอบครัวต่างต้องดิ้นรนทำมาหากินเลี้ยงชีพ โดยเฉพาะหนุ่มสาวที่อยู่ต่างจังหวัด ก็จะต้องเข้ามาในเมืองเพื่อหางานทำ ทำให้ต้องทิ้งพ่อแม่ที่ชราภาพไว้ตามลำพัง และพ่อแม่ที่ต้องทำงานหนักเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับลูกและครอบครัว ก็จะไม่มีเวลาสั่งสอนอบรมลูก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่จะสร้างปัญหาให้กับสังคม ด้วยเหตุนี้ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะรัฐมนตรีซึ่งมีพลเอกชาติชายชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เสนอมติโดยคุณหญิงสุภัตรามาศดิตถ์ รัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เป็นผู้เสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบและอนุมัติให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัว ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของไทย เพราะโดยส่วนใหญ่ในวันนี้เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวมีโอกาสพบปะกันได้โดยสะดวก จึงให้ถือโอกาสเดียวกันนี้เป็นวันแห่งการรวมญาติ รวมครอบครัว ในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการี มีการรดน้ำดำหัว ตลอดจนการขอพรผู้ใหญ่ตามประเพณีไทยที่เคยปฏิบัติกันมา